สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้สาวก็อยู่ที่แปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งใหม่ที่ปลูกแล้วก็ปล่อยให้งอกนะคะ สาวเคยมีคลิปหน่อไม้ฝรั่งที่เคยลงไปที่ของพี่เขยนะคะ แล้วก็ของคนในหมู่บ้านนะคะ ที่เขาทำฟาร์มหน่อไม้ฝรั่งหรือทำเกษตรนะคะ มี FC ถามมาเยอะนะคะ เกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งว่าเขาปลูกยังไงทำยังไง และที่ทุกคนเห็นที่สาวไปตัดในคลิปนะคะ จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ ที่ทางเยอรมันปลูกแล้วก็นิยมทานนะคะ ต่อมาทางเยอรมันก็นิยมหน่อไม้เขียวนะคะ หน่อไม้ฝรั่งสีเขียวที่เมืองไทย กินเป็นผักหรือเป็นผักหรือว่าเอามาผัดนะคะ แต่ว่าทางเยอรมันส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาทำซุปหรือเอามานึ่งมาต้มนะคะ แล้วก็เป็นซอสครีมต่างๆเนาะ นี่นะคะที่เห็นข้างหลังก็เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่ง หลายๆคนถามสาวมานะคะว่าเขาปลูกยังไงเขารดน้ำหรือดูแลยังไง ตัวสาวเองสาวไม่เคยปลูกเนาะ จะมีเฉพาะพี่เขยแล้วก็ พี่เขยนะคะ ครอบครัวของพี่เขยที่เคยปลูกเนาะ หลายๆคนถามสาวมาเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ วันนี้สาวก็เลยจะพามาดู แปลงหน่อไม้ฝรั่งที่เขาปล่อยให้งอกแล้วนะคะ ให้เป็นหน่อไม้ฝรั่งสีเขียว เป็นต้นเป็นกอแบบนี้แล้วก็ ไปสำหรับตัดในปีต่อๆไปนะคะ ที่เยอรมันเขาจะตัดเฉพาะต้นปี ในช่วงฤดูใบไม้ผลิแค่นั้นนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเนาะตอนนี้ก็คือเขาก็ปล่อยให้งอกนะคะนี่เนาะเดี๋ยวสาวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะเป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่เขา ปลูกแล้วก็ปล่อยให้งอกเนาะ เขาก็จะมีระบบน้ำวางอย่างนี้นะคะ เห็นไหม มีระบบน้ำวางเรียงไปอย่างนี้นะคะ นี่เนาะนี่ก็มีเขาเอารถไถมาไถอยู่เนาะทางโน้นนะคะ ที่ดินที่ปลูกก็คือเป็นดินทรายนะคะ อย่างที่เห็นในคลิปตอนที่เขาปล่อยให้งอกเขาก็ จะเป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่เป็นเนินๆนะคะ แล้วเขาจะถมดินไว้เพราะว่าเขาจะได้งอกออกมาเป็นสีขาวเนาะ อันนี้ก็คือระบบน้ำของเขานะคะ ก็คือการให้น้ำหยดในสายยางแบบนี้นะคะเนาะ นี่ ก็จะเป็นน้ำหยดไปแบบนี้นะคะ แถวนี้ก็จะมีเยอะนะคะ แปลงหน่อไม้ฝรั่ง แต่ก็มีทั้งของเก่าของใหม่นะคะ เนาะ นี่นะคะ ทางนี้เขาก็จะใช้รถนะคะ ส่วนใหญ่เนาะที่ไม่ว่าจะเป็นการ ขุดดินทับหรือการปลูกนะคะ ต้นหน่อไม้ฝรั่งก็จะเหมือนต้นผักชีลาวเนาะไม่ต่างกันมากเห็นไหม จะหันฝั่งไหนดี นี่อย่างต้นนี้ที่เพิ่งงอกนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเขาจะปลูกแล้วก็ตัดได้ปลูกครั้งเดียวนะคะเขาจะตัดได้เป็นสิบสิบปี แต่ว่าถ้าเพิ่งปลูกใหม่นะคะเขาปีแรกๆเขาจะไม่ตัดนานเขาจะไม่ตัดเยอะ แล้วเขาก็จะปล่อยให้งอกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งใหม่นะคะยังไม่นาน นี่เขาก็เลยยังบางๆอยู่เห็นไหมคะ เขาก็จะปลูกเป็นแถวนะคะระบบน้ำก็คือการให้ระบบน้ำหยด น้ำในสายยางแบบนี้นะคะนี่เนาะที่เขาเพิ่งงอกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้งอกกลายเป็นต้นแบบนี้เนาะ เขาก็ปลูกในดินทรายนะคะเห็นไหม เป็นดินร่วนดินทรายนะคะ นี่ เป็นร่องนะคะพอปลายปีก่อนที่หนาวจะมานะคะ ก่อนที่หนาวจะมาเดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้อันนี้ที่งอกเป็นหน่อไม้ฝรั่งสีเขียวเนาะ ปลายปีก่อนที่ หนาวจะมานะคะเขาก็จะตัดแล้วเขาก็ จะเอาดินถมลงอีกทีนะคะ ดินอันเนี้ย กองเนินขึ้นมาเป็น เนินๆเหมือนที่เห็นในคลิปนะคะอันนี้ก็คือ ที่เพิ่งงอกเนาะ นี่นะคะ ก็ยาวไปนู่นเลย แถวนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีข้าวโพดมี ข้าวฝรั่งก็คือข้าว บาเล่หรือข้าวสาลีนะคะเนาะ เขาก็จะปล่อยให้งอกแบบนี้นะคะ แล้วก็สายยางก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะสายยางอยู่ข้างในเห็นไหม นี่ จะเป็นระบบน้ำหยดนะคะ เขาก็จะให้น้ำแบบนี้ต้องให้น้ำนะคะเพราะว่าเขาเป็นดินทรายเนาะ หน้าร้อนที่นี่ก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็คือที่อายุเยอะกว่านะคะ อายุเยอะกว่าเขาก็จะเป็นพุ่มๆ หน่อไม้ฝรั่งขึ้นเยอะแล้วก็ผักขมก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่เนาะ แปลงตรงนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะอีกฟาร์มหนึ่งจะสวยมากเพราะว่าเขามีพนักงานเยอะนะคะ แปลงตรงนี้อาจจะไม่มีพนักงานเยอะหรือพนักงานเขา มาทำไม่ได้เยอะนะคะ เขาก็จะปล่อยให้งอกแบบนี้ ก็จะกลายเป็นพุ่มหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้นะคะ อันนี้ยังเห็นรอยเนินอยู่เห็นไหมคะรอยเนินดิน เนี่ย อันนี้จะกอใหญ่ จะกอใหญ่เห็นไหมเอ่ย เนี่ย อันนี้ก็คือแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ และที่อยู่ในแปลงหน่อไม้ฝรั่งก็คือผักขม มีทั้งผักขมแบบนี้ <laughs> นี่ อยากจะเก็บผักขมไปจังเลย นี่นะคะหน่อไม้ฝรั่งทั้งนั้นเลยเนี่ย ไปตรงนี้สุดลูกหูลูกตาไปฝั่งโน้นไปทางโน้นนะคะ ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งหมดเลย FC จากเมืองไทยถามมาเยอะมากนะคะ เรื่องหน่อไม้ฝรั่งเนาะอันนี้นะคะก็เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่ เขาเกลี่ยดินแล้วนะคะ เพราะว่าเขาถ้าเขาเลิกตัดตอนแรกมันจะเป็นเนินแบบนี้ใช่ไหมคะ เนิน อย่างที่เห็นในคลิปที่สาวไปตัดเนาะ พอเขาเลิกตัดแล้วนะคะเขาก็จะปล่อยให้งอก ช่วงที่ปล่อยให้งอกเขาก็จะเกลี่ยเนินดินเนี่ยค่ะ ที่เห็นเนี่ย เกลี่ยเนินดินให้ราบลงมานะคะ เห็นไหมเอ่ย เกลี่ยเนินดินให้ราบลงมา เขาก็จะเกลี่ยเนินดินให้ราบลงมานะคะ แล้วก็ปล่อยให้งอกแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องรดน้ำเนาะอย่างที่สาวอยู่นี้นะคะ เนี่ยที่นี่เขาก็จะใช้รถนะคะ จะใช้รถ โกยดินออกมาแล้วก็จะใช้รถโกยดินเกลี่ยดินออกมา แล้วก็เวลานั้นก็ใช้รถโกยดินเกลี่ยดินขึ้น กองเป็นเนินเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ยหน่อไม้ฝรั่ง ที่อยู่ข้างหลังสาวทั้งหมดนะคะ สาวไม่ได้เข้าไปลึกเพราะว่าอันนี้เป็นแปลงของคนที่ไม่รู้จักนะคะ เป็นแปลงของคน ฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านที่สาวอยู่เนาะ สาวก็ไม่ได้ขออนุญาตเขานะคะ เราแค่มาถ่ายคลิป ส่วนของพี่เขยจะอยู่อีกหมู่บ้านนึงนะคะ อันนั้นสาวไม่ได้ไปเนาะ ก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะคะ นี่ผักขมก็ขึ้นเยอะเลย ผักขมเยอะมาก เดี๋ยวต้องมาเก็บผักขมนะคะ นี่นะคะสาวก็มาอีกแปลงนะคะที่ให้ เพื่อนๆให้ FC ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ นี่เนาะถ้าจำได้นะคะเห็นไหม เขาก็จะกองเป็นเนินแบบนี้นะคะ สูงขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็เขาก็จะปล่อยให้งอกนะคะ แบบนี้ อันนี้คือแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่ ยังเป็นเนินอยู่นะคะ ที่เนินเขาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ ดินก็ทรายเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ดินก็เป็นดินหินปนทรายนะคะ สาวถ่ายอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ เนาะ ค่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเขาฝังน้ำอยู่ใต้นี้หรือเปล่านะคะ จะต้นใหญ่เลยอันเนี้ย อันนี้ก็คือแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่อายุเยอะแล้วนะคะไม่ใช่ปี2ปีแรกเนาะเขาก็จะเป็นต้นใหญ่กอใหญ่ที่พาชมอีกที่หนึ่งอันนั้นคือ แปลงหน่อไม้ฝรั่งใหม่นะคะ จะสังเกตว่ากอเขาจะไม่ดก ไม่เยอะอย่างกอเนี้ย กอนี้แบบเยอะมากเห็นไหม เนี่ย จะมีเยอะ ใบหน่อไม้ฝรั่งนะคะจะเหมือนใบผักชีลาวเห็นไหมเอ่ย เนี่ย อันนี้เห็นไหมคะต้นเขาก็สูงกว่า หัวสาวอีกนะเห็นไหมเห็นเนี่ย เขาก็สูงเลยนะคะต้นเขาสูง นี่เนาะหน่อไม้ฝรั่งนะคะเขาก็สูงเลยแล้วกอใหญ่เห็นไหมคะ แล้วใบเขาเนี่ยจะเหมือนใบผักชีลาว เนี่ยอย่างกอเนี่ย เขาก็สูงนี่เห็นไหม สูงท่วมหัวสาวเลยนะคะ เนี่ย กอนี้เป็นพุ่มดีจังเลยเนี่ย อันนี้เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่ทำความสะอาดแล้วนะคะก็ ยังจะไม่มีเศษวัชพืชเยอะเหมือนแปลงที่สาวพาดูที่แรกเนาะแล้วเขาก็จะปล่อยให้งอกนะคะ นี่อย่างอันเนี้ย เนินยังอยู่นะคะเขายังไม่ได้ไถออกเยอะนี่คือส่วนที่เขา อันเนี้ยคือส่วนที่เขาเกี่ยออกลงมาบ้างแล้วนะคะ เป็นรอยรถเห็นไหมเอ่ยนี่ แล้วเนินก็ยังอยู่นะคะ อันนี้ที่ยังงอกออกมาเพิ่มเห็นไหมนี่ หน่อไม้ฝรั่งที่ นี่นะคะหน่อไม้ฝรั่งที่ยังงอกออกมาเพิ่ม อันนี้ก็คือแปลงที่อายุเยอะแล้วนะคะเขา ไม่ได้เป็นแปลงปลูกใหม่ที่ หน่อไม้ฝรั่งถ้าปลูกใหม่เขาจะยังไม่กอใหญ่นะคะเขาจะ ต้นเล็กๆเหมือนที่สาวพาอุ้ยแมงเกาะเหมือนที่สาวพาดูที่แรกเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือ หน่อไม้ฝรั่งที่ อายุเยอะแล้วเขาก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ นี่น้ำแห้งเขาก็จะเหี่ยวเห็นไหมเนี่ย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ หน้าร้อนปีนี้ฝนตกเยอะที่เยอรมัน พวกที่ทำเกี่ยวกับมะเขือเทศหรือข้าวฟ่างหรือข้าวบาเล่เนาะจะเสียหายเยอะเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็เป็นเนินแบบนี้เนาะ มี FC ถามสาวมาเยอะนะคะเกี่ยวกับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะตัวสาวเองสาวไม่ได้ปลูกเองนะคะมีพี่เขยที่ปลูกแล้วก็ที่สาวมาชมอยู่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นของฟาร์ม ที่อยู่ใกล้บ้านนะคะเป็นของหมู่บ้าน ข้างๆนะคะที่อยู่ใกล้เคียงกันเนาะหมู่บ้านข้างๆเขาจะปลูกเยอะนะคะเพราะว่าเขาจะปลูกขายเป็นอาชีพนะคะ แล้วก็ที่พี่เขยทำพี่เขยเคยปลูกขายนะคะเมื่อก่อนแต่ว่าพอต่อมาเขาก็ ทำงานบริษัทแทนนะคะก็ พ่อแม่เขาก็อายุเยอะแล้วเขาก็เลย หมายถึงเซ้งที่ต่อนะคะให้คนอื่นทำต่อไปนะคะเขาก็ไม่ได้ปลูกเนาะ ส่วนนี้นะคะ ต้นและใบหน่อไม้ฝรั่งจะเหมือนผักชีลาวนะคะแล้วก็มีคนถามเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วก็ระบบน้ำนะคะว่าปลูกหน่อไม้ฝรั่งต้องรดน้ำไหม การปลูกหน่อไม้ฝรั่งต้องรดน้ำนะคะอย่างตอนนี้ที่ว่าอากาศร้อนนะคะก็ต้องรดน้ำเนาะถ้าปลูกปีแรกๆนะคะ3 ปีแรกเขาจะไม่ตัด จะไม่เก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะคะเขาจะปล่อยให้งอก เขาจะปล่อยให้งอกไม่ตัดนะคะ แล้วก็ พอเริ่มตัดช่วงแรกๆช่วงปีที่4ที่5ที่6เขาก็จะไม่ตัดนานเป็นเวลาหลายเดือนนะคะหน่อไม้ฝรั่งที่นี่จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งขาวส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะเก็บเกี่ยวแค่ช่วง3 เดือนแรก4 เดือนแรกแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเป็น หน่อไม้ฝรั่งที่เพิ่ง เก็บเกี่ยวได้เขาจะ ไม่ตัดนานนะคะอย่าง3 ปีแรกเขาจะไม่เก็บเกี่ยวเลยนะคะอันนี้ก็คือข้อมูลจากที่พี่เขยบอกมานะคะที่พี่เขยเขาทำเนาะ นี่นะคะ ข้างหลัง ก็เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งทั้งหมดเลย แล้วในแปลงหน่อไม้ฝรั่งก็จะมีผักขมนะคะ อันนี้เป็นแปลงดินทรายปนหินแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแปลงที่ถ่ายก่อนหน้านี้ จะรก แปลงนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่นะคะ กอใหญ่เนี่ย สูงท่วมหัวสาวเลย อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะ สาวถ่ายกลางแดดนะคะ แดดเปรี้ยงๆอันนี้ก็คือยังมีเนินดินอยู่นะคะแล้วก็ ต้นหลายปีแล้วนะคะเขาก็จะกอใหญ่แล้วก็ต้นสูงใหญ่แบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นพุ่มสวยเลย นี่นะคะ ยังมีกองเนินดินอยู่เห็นไหมเอ่ยเนี่ยนี่ นะคะอันนี้ก็คือยังเป็นกองเนินดินอยู่นะคะ เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เขายังไม่ได้เกลี่ยดินนะคะรถมา ที่รถมาก็คือรถรอยรถก็คือรอยไถตรงเนี้ยค่ะ ไถทางเดินเอาวัชพืชออกนะคะ อย่างกอนนี้ต้นนี้ต้นใหญ่มี ออกดอกแล้วนะคะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็ปลูกได้จากเมล็ดแล้วก็ปลูกได้จากเหง้านะคะส่วนใหญ่เขาจะปลูกจากเหง้านะคะ ปลูกจากเหง้าฝังดินลงไป 30-40 เซนติเมตรนะคะวิธีการปลูกเนาะ แล้วเขาก็จะหมักปุ๋ยหมักใส่ฟางนะคะที่สาวเคยเห็นนะ ใส่ปุ๋ยหมักใส่ฟางแล้วก็เอาเหง้าหน่อไม้ฝรั่งลงไปแล้วก็ดินกลบรดน้ำนะคะ ดูแลแบบนี้อยู่3 ปีแรกเขาจะไม่ตัดนะคะ หลังจากนั้นถึงจะปล่อยให้งอกและตัดได้นะคะ แรกๆก็คือปล่อยให้งอกแล้วก็ให้เป็นต้นนะคะ ไม่ตัดเนาะ นี่ เยอะมาก อันนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือเหง้า ของหน่อไม้ฝรั่งที่ปล่อยให้งอกแล้วออกมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่เนาะอันนี้ก็คือรอยไถ คือไถมาโดนนะคะอันนี้คือเหง้าเขาเนาะเนี่ยเห็นไหมที่เขางอก นี่นะคะที่เขางอกออกมา เขาก็จะฝังดินเนี่ยค่ะเห็นไหมฝังดิน 30-40 เซนติเมตรนะคะแล้วก็เอาดินกลบเนาะ เดี๋ยวนี้ก็อันนี้ก็คือแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่เป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ สีขาวเขาก็จะกองเนินดิน หน่อไม้ที่อยู่ใต้ดินก็จะเป็นสีขาวนะคะเพราะเขาไม่โดนแดดเนาะ ปีนี้ฝนเยอะนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง ถ้า ปล่อยให้งอกแบบนี้เขาก็จะต้องรดน้ำนะคะ เป็นเนินดินเนาะเห็นไหม นี่ ต้นและใบจะเหมือนใบผักชีลาวนะคะ เป็นพุ่มๆตรงข้างๆข้างนอกอันนี้เขาจะไม่ค่อยสวยนะคะแต่เข้าไปข้างในอ่ะ เขาจะต้นสวยมาก อันนี้ก็เป็นต้นที่ ออกดอกแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะสูงเลยนะคะ สูงเท่าเสาเลย เสาสูง160ต้นหน่อไม้ฝรั่งก็สูงท่วมหัวเสาก็มีนะคะอ๋อ นี่นะคะ พวกที่ออกดอกแล้ว นี่ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าสาวถ่ายในแดดนะคะสาวเองก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่นะคะ เนี่ยกอนี้ก็จะออกมาเยอะเลยเห็นไหม ถ้าก็ปล่อยให้งอก ในเหง้าหนึ่งจะออกมาประมาณ5อันนะคะ ที่พี่เคยบอกเนาะเวลาไปขุด ในคลิปสาวจะมีเก็บหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ ที่เยอรมันถ้าเป็นคนเก่าคนแก่คนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้จักนะคะฝรั่งสีเขียวเพราะว่าเขาจะทานหน่อไม้ฝรั่งสีขาวค่ะ ที่เขาปลูกที่นี่ที่สาวอยู่นะคะก็จะเป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะเขาก็เลยจะกองเนินดินสูงๆเพื่อให้หน่อไม้ฝรั่งเป็นสีขาวนะคะที่เขางอกมาก็จะยังอยู่ใต้ดินเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวก็พามาชมแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะการปลูกอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเมืองหนาวกับเมืองร้อนเนาะ สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ